ถ้าคุณคิดว่างานขายของตอนดึกๆ มันจะมีแค่ความง่วงกับลูกค้าที่หิวอย่างเดียว คลิปนี้อาจจะทำให้คุณเปลี่ยนใจ เพราะนี่คือเกม Scary Shawarma Kiosk เกมที่สอนให้รู้ว่า บางทีงานที่ดูธรรมดาที่สุด อาจจะน่ากลัวที่สุดก็ได้ เกมนี้เริ่มต้นง่ายมาก ง่ายจนคุณอาจเผลอชะล่าใจ คุณรับบทเป็นคนขาย shawarma ร้านเล็กๆ ตั้งอยู่ริมถนน เสียงลมพัดกับบรรยากาศที่เงียบเกินไป ไม่มีเพลง ไม่มีเสียงคน มีแค่เสียงฝีเท้าของตัวคุณเอง หน้าที่ของคุณก็ตรงไปตรงมา รับออเดอร์ หั่นเนื้อย่าง ห่อ แล้วยื่นให้ลูกค้า ฟังดูเหมือนเกมทำอาหารทั่วไปใช่ไหม แต่สิ่งที่เกมนี้ทำได้เก่งมาก คือการทำให้ความปกติมันดูผิดปกติขึ้นเรื่อยๆ ลูกค้าคนแรกเดินเข้ามา เขาก็สั่งอาหาร เสียงเรียบ ไม่มีอารมณ์ คุณทำ shawarma ให้ ทุกอย่างดูปกติ ลูกค้ารับของ เดินออกไป จบ แต่ความรู้สึกแปลกๆ มันไม่จบ ยิ่งเล่นไป ร้านยิ่งเงียบ ไฟยิ่งสลัว เกมไม่ได้ใส่ผีโผล่มาให้ตกใจทันที แต่ใช้วิธีบั่นทอนประสาท และมันได้ผลมาก จุดที่เกมนี้เก่งมากคือ มันไม่เร่งคุณ มันปล่อยให้คุณคิดเอง คิดว่าเมื่อไหร่จะมีอะไรเกิดขึ้น คิดว่าหรือจริง ๆ แล้วมันอาจจะไม่มีอะไรเลย และความคิดแบบนี้แหละที่ทำให้คุณกลัวมากขึ้น และร้าน shawarma ธรรมดาธรรมดาก็เริ่มไม่ธรรมดาอีกต่อไป ความเงียบเริ่มกดดัน คุณยังต้องทำงานต่อ เพราะเกมไม่ให้ทางเลือกอื่น เหมือนชีวิตจริงบางวันที่คุณรู้สึกไม่โอเค แต่ก็ต้องทำหน้าที่ต่อไป และเกมนี้เอาความรู้สึกนั้นมาขยาย และในจังหวะที่คุณเผลอ ผีมันก็โผล่มา และสิ่งที่เกมนี้ค่อยๆทำกับคุณ คือมันไม่รีบทำให้คุณกลัว แต่มันปล่อยให้คุณอยู่กับร้านนี้นานขึ้น นานขึ้น จนคุณเริ่มคิดว่า โอเค มันก็คงแค่นี้แหละ แต่จริงๆ แล้วนั่นคือกับดักของเกม เพราะยิ่งคุณเล่นไปนานเท่าไหร่ ระดับความน่ากลัวก็จะค่อยๆไต่ขึ้นแบบที่คุณแทบไม่รู้ตัว บรรยากาศเริ่มเปลี่ยน ลูกค้าเริ่มไม่เหมือนเดิม เสียงที่เคยเป็นแค่เสียงลม เริ่มกลายเป็นเสียงบางอย่างที่เหมือนจะตั้งใจให้คุณได้ยิน และใช่ ตั้งแต่จุดนี้เป็นต้นไป เกมจะไม่ใช่แค่ร้านขาย shawarma อีกแล้ว ผีจะเริ่มปรากฏ แต่ไม่ใช่แบบที่โผล่มาตรงหน้าให้คุณกรี๊ดทันที หรือบางครั้งมันอาจยืนอยู่ตรงหลังคุณโดยที่คุณไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำ สิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่รูปร่างของมัน แต่คือจังหวะ จังหวะที่คุณกำลังตั้งใจทำอาหาร จังหวะที่คุณคิดว่าปลอดภัยแล้ว และจังหวะที่คุณเผลอหันหลัง หลายคนที่เล่นเกมนี้บอกตรงกันว่า ถ้าเผลอเล่นต่อเนื่องนานเกินไป หัวใจจะเต้นแรงแบบไม่รู้ตัว และบางจังหวะอาจถึงขั้นสะดุ้งแรงจนต้องหยุดเกม เพราะผีในเกมนี้ไม่ได้มาเพื่อโชว์ตัว แต่มาเพื่อทดสอบประสาทคุณโดยตรง ถ้าจะมีคำเตือนเล็กๆสำหรับเกมนี้ก็คือ อย่าประมาทและอย่าคิดว่าเราชินแล้ว เพราะทันทีที่คุณคิดแบบนั้น นั่นแหละคือช่วงเวลาที่เกมพร้อมจะทำให้คุณหัวใจวายได้จริงๆ